สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยวิธีการเชื่อมต่อ E-mail นะคะ ระหว่าง E-mail ของ mahidol.ac.th และ mahidol.edu นะคะ มีขั้นตอนง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนเราลองไปทำตามกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิด Gmail ขึ้นมาเลยค่ะ กรอก Gmail ของเราลงไปเลยค่ะ ในที่นี้ก็จะเป็น mahidol.edu นะคะ กด next นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนรหัสใหม่ไป อย่าลืมกรอกรหัสใหม่นะคะ กด next ไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าเมลของเราแล้วนะคะ สังเกตด้านขวามือก็จะเป็นชื่ออีเมลของเรานะคะ ใกล้ๆกับชื่ออีเมลของเราจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆฟันเฟืองนะคะคำว่า setting ค่ะ เราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเลือกที่ see all setting ค่ะ สังเกตแถบด้านบนนะคะ เลื่อนมาตรงคำว่า account หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านตัวที่ 3 นะคะ 1 2 3 check mail for the another account นะคะ อันนี้เรา add อีเมลของเราเข้าไปเลยค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนรหัสผ่านกับ mahidol.ac.th ไปนะคะ เราก็สามารถเข้ามาแก้ไขตัวเชื่อมต่อของ mahidol.edu ที่เราเคยเชื่อมไว้แล้วได้นะคะ วิธีการก็จะมี 2 วิธีค่ะ สังเกตจากตัวนี้นะคะมันก็จะบอกนะคะว่าอันนี้ mahidol.ac.th พอดีอันนี้ต่ายแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แก้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นแถบสีแดงตรงนี้เลยค่ะฟ้องว่าแบบว่ามันใช้ไม่ได้นะ วิธีการแก้ก็มี 2 อันค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ มี edit info ค่ะ กับ delete เราสามารถทำได้ด้วยการ edit info ก็ได้ค่ะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ พอ edit info เสร็จปุ๊บ เขาก็จะส่งเปิดมาให้เรากรอกรหัสใหม่เข้าไป เมื่อเรากรอกรหัสใหม่เข้าไปแล้วปุ๊บ เราก็กด save เลยค่ะ เมื่อกด save ก็จะเรียบร้อยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกด delete เลยค่ะวิธีการที่จะแนะนำนะคะ ก็คือ delete ทิ้งไปเลยค่ะ แล้ว add เข้าไปใหม่ ก็จะเช็คชัวร์กว่า เพราะว่าบางคนก็จะพบปัญหาว่าเวลาที่เรา edit info ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ยอมดึงอีเมลมาอยู่ดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พอกด delete ทิ้งเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาที่หน้าแบบนี้นะคะ เราก็ add มันเข้าไปใหม่เลยค่ะทำวิธีไหนก็ได้นะคะ ทดลองดู แต่วิธีการที่ชัวร์ที่สุดก็คือ delete ทิ้งไปเลยค่ะ add a mail account นะคะ พอเรากดคลิกไปหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกอีเมลที่ต้องการจะดึงข้อมูลเมลเข้ามา ในที่นี้ก็จะเป็น mahidol .ac.th นะคะ พิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกด next เลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ password ค่ะ password ใหม่นะคะ ที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้ว โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นค่าเซต เป็นค่าที่เขาตั้งต้นมาให้เรา เราจะกด add ไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวบนนี้นะคะ ตัวบนนี้ความหมายก็คือว่า ถ้าเราติ๊กถูกด้านหน้า มันจะทำการ Copy มาใส่ที่ E-mail Copy ในที่นี้คืออะไรคะ จะมี E-mail อยู่ทั้งสองที่ ทั้ง .ac และ t .acth และ .edu แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กไว้ด้านหน้า แสดงว่ามันก็จะดึงเอาอีเมลจาก ac.th ย้ายมาไว้ที่ edu เลยนะคะ อันนี้มีข้อดีค่ะ ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องตามกลับไปลบที่เมลเก่าของเรานะคะ ก็ให้มันดึงมาเลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะป้องกันกลัวอีเมลหายหรืออะไรก็สามารถเลือกติ๊กตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าในที่นี้ต่ายจะตั้งเป็นค่าที่เขาตั้งมาให้เลย ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะกดตรงนี้ค่ะ add account ค่ะ กดแล้วรอสักครู่นะคะ มันทำงานอยู่ อันนี้เราไม่เซฟอะค่ะ แล้วมันก็บอกว่าคุณจะยืนยันนะเราก็มันจะส่งอีเมลไปหาเรานะคะ ที่ ac.th โอเคค่ะ โอเค มันก็ให้เราทบทวนนะคะ แล้วก็ next ไปค่ะ ให้เราใส่รหัสอีกรอบนึงนะคะ กด add account เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่ โอเคนะคะ เขาก็บอกเรานะคะว่าเขาได้ส่งโค้ดไปนะที่อีเมลนี้ email.ac.th นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปเปิด email.ac.th นะคะ เพื่อทำการยืนยันใส่โค้ดยืนยันค่ะ เราก็กลับไปที่เว็บเมลนะคะ mahidol.ac.th ค่ะ แล้วก็ใส่ username นะคะ username และ password ลงไปค่ะ sign in ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มันจะมีอีเมลส่งเข้ามาแล้วนะคะ เราคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ ก็เป็นอีเมลที่แจ้งมาค่ะว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อเมลเข้ากับ mahidol.edu เรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้เราเนี่ยช่วยยืนยันให้หน่อย แล้วก็คลิกลิงก์ที่เขาส่งมาให้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกลิงก์ส่งไปเรียบร้อยนะคะ เขาก็บอกว่า ถามเราอีกรอบนึงค่ะ ว่าจะส่งเมลอันเนี้ย ส่งเมลของ mahidol.ac.th เนี่ย เพื่อส่งไปยัง Gmail account หรือเปล่า Gmail account ในที่นี้ก็คือ .edu นั่นเองนะคะ เราก็คลิก confirm ไปเลยค่ะ ว่าเรายืนยันค่ะจะส่ง เขาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ กดปุ๊บจะมีคำว่า เรียบร้อยแล้ว confirm นะคะว่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากลับไปดูที่ edu ของเราอีกทีค่ะ พอเรากลับมาที่ตรงนี้เป็นอีเมล edu ของเรานะคะ เราก็มาดูเรียบร้อยแล้วค่ะ pop up ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะ ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครลองทำตามดูแล้ว มีคำถาม มีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ